ส่วนตัวนี้ก็เป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ กรุงเทพนครราชสีมานะครับ อันนี้ก็เป็นเสา ต้นแรกนะครับที่ธรรมศาสตร์นะครับ เมื่อปีที่แล้วยังเจาะเสาเข็มอยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วสองต้นนะครับ คิดว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ คงจะคืบหน้าไปเยอะนะครับ เป็นทางยกระดับทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ยาวโน่นเลยนะครับ ถึงอยุธยาเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรถไฟทางไกลนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ อนาคตจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ตรงนี้นะครับผม